สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะพามาพูดคุยนะครับมา คุยกันเรื่องหญ้าเทียมนะครับหญ้าเทียมเนี่ยนะครับ เราจะดูยังไงนะครับ ดูยังไงมี3ข้อหลักๆนะครับ3ข้อหลักๆที่ ดูเรื่องหญ้าเทียมนะครับ ข้อแรกคือ ใบหญ้านะครับใบหญ้า ใบหญ้านะครับ จะดูที่ใบหญ้าก่อนว่าใบหญ้าเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงตรงไหม ตั้งเลยหรือเปล่าหรือมีความสเปคแบบไหนอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเข้ารายละเอียดในช่วงคลิปต่อไปนะครับ อย่างที่สองแพ็กนะครับแพ็กนี่นะครับแพ็ก ก็คือตัวที่รองเย็บนะครับ ตัวที่รองเย็บเนี่ยนะครับก็ผมเรียกแพ็กนะ ตัวที่รองเย็บมีกี่ชั้นนะครับ ประกอบด้วยชั้นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าแพ็กเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่า อนาคตนะครับหญ้าจะหลุดนะครับ เป็นกอเป็นอะไรเงี้ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับแพ็กถ้าแพ็กไม่ดีนะครับ มีโอกาส หญ้าหลุดสูงนะครับ ต้องดูครับว่าแพ็กเนี่ยนะครับ มันมีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เหนียวแน่นหรือเปล่า อันนี้ดูเบื้องต้นนะครับ อย่างที่สามคือด้านหลังนะครับ ไอตัวเคลือบเนี่ยนะครับ มีเคลือบไหมเคลือบแบบไหนเคลือบแบบสีเขียวสีดำนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเบื้องต้น3ข้อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แถวทอนะครับ ด้านหลังนะครับนี่นะครับ ซ้ายมือเนี่ยนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็น5/8อันนี้จะเป็น3/8แต่มีมากกว่านี้นะมี3มี5/4 3/4อะไรนะหลายอย่างคือเอาง่ายๆไม่ต้องดูอะไรมาก มันทอทีไหมนะครับ อันนี้ก็นะครับ3นิ้วมี8แถว3นิ้วมี5แถวนะครับนั่นก็คือความทอการทอทีนะครับ ต่อไป ฝีเข็มนะครับฝีเข็มเนี่ย10 เซนมีกี่ฝีเข็มอันนี้ก็ดูกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสนามบอลเนี่ยนะครับ มันจะต่างจากหญ้าจัดสวนถ้าหญ้าจัดสวนจะเป็นแบบนี้นะครับหญ้าจัดสวนเนี่ยนะครับหญ้าจัดสวนหญ้าเพื่อความสวยงามฝีเข็มมันจะถี่กว่า นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องมีสัก16 17ฝีเข็มนะครับด้านหญ้าสนามบอลเนี่ยอย่างน้อยก็สัก13 14 15 16ฝีเข็มนะครับขึ้นอยู่กับรุ่นขึ้นอยู่กับ ราคาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในการที่จะดูหญ้านะครับ ถ้ามีคำถามยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ รายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นที่จะดูหญ้าว่า หญ้าตัวไหนดีไม่ดีโอเคไม่โอเคนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ